สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมปี 2564 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะของชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันค่ะ เดือนแห่งการงานขยับขยายมีความสำเร็จค่ะ การเงินมีโชคมีลาภวาสนา รับเงินก้อนโตแบบง่ายๆนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ เดือนแห่งความสำเร็จโชคลาภมีอย่างต่อเนื่องต่อมาจากเดือนที่ผ่านมานะคะ สิงหาคมเดือนแห่งความสำเร็จการงาน การเจรจาการขยับขยาย ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ปากแรกของเดือนจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีต่อชีวิตชะตานะคะ เป็นช่วงที่จะก่อเกิดความสำเร็จต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงานความรักนะคะ ทำอะไรก็เข้าที่เข้าทางไปเสียหมดทุกอย่างละค่ะ จะทำงานจะติดต่อการเจรจา ก็ได้รับการตอบรับและช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์มากนะคะ ออร่าเปล่งประกายมากๆค่ะ จะไปหาใครจะทำอะไรก็มีแต่คนให้การสนับสนุนอย่างดีค่ะ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ ถึงแม้จะขี้บ่นจุกจิกบ้างนะคะ แต่เขาดูคุณอยู่ค่ะ คนรักคู่ครองหุ้นส่วน แต่ก่อนดูขัดแย้งนะคะ วุ่นวายกันไปหมด พูดก็ไม่ฟังนะคะ อธิบายอะไรก็ไม่เคยเชื่อกันหรอกค่ะ พอสิงหาคมเข้าไปแล้วนะคะ กลับมาสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีค่ะ การงานก็ต้องใช้คำพูดค่ะ การเข้าพบปะพบหน้ากัน ในการเจรจาข้อตกลงเอกสารต่างๆ ผลประโยชน์และรายได้นะคะ จะตกลงกันได้ค่ะ และประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเข้าไปเจอใคร ขอความช่วยเหลือ ตกลงผลประโยชน์เจรจาอะไรข้อตกลงต่างๆนะคะ ล้วนจะได้รับการตอบรับที่ดี และได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ ช่วงต้นๆเดือนนะคะ ยังคงผูกพันอยู่กับเรื่องของการเงินรายรับรายได้นะคะ ช่วงนี้ชาวตุลบางท่านจะได้ยื่นเงินกู้จากสถาบันการเงินด้วยนะคะ ติดต่อส่งเอกสารหรือยื่นเอกสารมาช่วงจังหวะหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้จะได้คุยได้เจรจา มาทำข้อตกลงอะไรกันสักอย่างละค่ะ เดือนนี้จะได้รับเงินก้อนนะคะ แบบง่ายๆด้วยค่ะ เงินจากโครงการอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ เป็นเงินปันผลจากสิ่งเก่าๆหรือเงินจากที่ยืมไปจนลืมแล้วนะคะ ได้เอาคืนกลับมาคืนแล้วค่ะ ความสำเร็จรวมไปถึงการงานด้วยนะคะ สิงหาคมการงานชาวตุลนะคะ จะได้ขยับขยายแล้วล่ะค่ะ จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ได้จับให้ได้ทำแล้วนะคะ จะได้ร่วมหุ้นลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนในครอบครัวแล้วค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่อยู่อาศัยอาจจะใช้เงินเยอะหน่อยนะคะ ปักแรกๆดีอยู่นะคะ ถึงค่าใช้จ่ายจะเยอะ คุณก็ยังมีช่องทางการทำมาหารายได้ได้ดีอยู่ค่ะ สร้างเสริมมากขึ้นพอสมควรนะคะ หาเงินได้เยอะ แต่ก็เอาไปลงทุนไปกับธุรกิจที่จะเพิ่มเติมไปอีกนะคะ เงินเก็บไปอยู่ในรูปแบบทรัพย์สินนะคะ ขอเตือนหน่อยนะคะ ทำอะไรก็ตามอย่าให้มันเกินตัวเองมากนักนะคะ จนเกินตัวเองรับไม่ไหวนะคะ ไม่ได้ว่าดีไม่ดีนะคะ แต่ให้ดูกำลังตัวเองด้วยค่ะ ช่วงปักหลังเดือนนะคะ จะเหนื่อยๆอยู่ค่ะ จะหนักในสิ่งที่เราได้ก่อได้สร้างในช่วงปักแรกของเดือนนี้ล่ะค่ะ ฉะนั้นอย่าเพลินไปกับสถานการณ์นะคะ อย่าลงทุนไปเยอะจนไม่มีเผื่อขาดเผื่อเกินบ้างนะคะ อะไรก็ทำพอดีพองาม ถามคนรอบๆตัวคุณก่อนปรึกษาท่านนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เขาคอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีอยู่ค่ะ และคู่ครองนั้นด้วยนะคะ ดูเขาแข็งๆอยู่บ้างค่ะ แต่ก็หนุนนำพาความเจริญโชคลาภมาให้คุณได้ดีอยู่ค่ะ ฟังเขาสักนิดนึงบ้างนะคะ เป็นการดีกว่าค่ะ เดือนนี้มีการวางแผนดีๆในการทำงานอยู่นะคะ 1-4 สิงหาคมค่ะ ช่วงนี้อยากจะทำอะไรก็ทำซะนะคะ จะประสบผลสำเร็จได้แบบง่ายๆค่ะ การติดต่องาน การเจรจาการค้าขาย การลงทุนเพิ่มเติม ให้ทำในช่วงปักแรกเดือนนะคะ พอมาปักหลังเดือนอุปสรรคปัญหาเยอะ ทำอะไรก็ไม่ได้สมดังใจนะคะ มีอะไรขัดขวาง มีอะไรมากวนใจเยอะไปหมดค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะ จะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัว มีเรื่องนะคะ หรือหาเรื่องมาให้ค่ะ มีปัญหาทะเลาะกันในเรื่องของการเงินผลประโยชน์นะคะ รายรับรายได้ค่ะ บางทีผู้ใหญ่นะคะ สนับสนุนดีค่ะ แต่เขาก็คอยจับตาดูคุณเป็นพิเศษอยู่นะคะ จุกจิกบ้างนะคะ ไปรับฟังคำพูดของคนอื่นมาฟังบ้างนะคะ จะทำให้ทุกข์ใจบ้างค่ะ ก็ปล่อยผ่านนะคะ ทำใจให้สบายๆไปก่อนค่ะ เพราะยังไงคนเหล่านั้นยังคงพึ่งพาอาศัยเขาอยู่นะคะ อดทนหน่อยค่ะ ใจเย็นๆ ปัญหาไม่ควรเผชิญหน้านะคะ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปก่อนค่ะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ด้านการเงินนะคะ แข็งแรงดีค่ะ มีกินมีใช้อย่างสบายไม่ลำบากอะไรนะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเยอะอยู่ค่ะ กลางๆเดือนจะได้รับเงินก้อนโตนะคะ แต่ได้เงินมาก็อย่าใช้เพลินเกินตัวนะคะ ควรสำรองเงินไว้บ้างค่ะ เก็บไว้บ้างนะคะ พอปักหลังเดือนมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ ให้วางแผนการเงินให้ดีด้วยล่ะค่ะ ปักหลังเดือนนะคะ วางแผนเผื่อๆไว้ค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดบ้างนะคะ เผื่อจะมีการเลื่อนล่าช้าไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้นะคะ จะทำให้คุณเหนื่อยค่ะ สำรองเงินด้วยนะคะ เงินเข้ามาเพิ่มดีมากๆค่ะ จะเข้ามาจากการทำงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานเสริมด้วยนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนโสดค่ะ ด้านคนโสดความรักจะสดชื่น ชื่นบานกันหนักมากค่ะ มีคนเข้ามาหาเยอะค่ะ และก็อยากจะสานสัมพันธ์ด้วย สัมพันธ์สว่างนะคะ ที่ผ่านมาทางออนไลน์โซเชียลนั้นเยอะไปหมดค่ะ ฮอตสุดๆเลยนะคะ ชาวตุลดูให้ดีๆละค่ะ มาต่อกันที่คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักในเดือนสิงหานะคะ ของคนมีคู่ครอง มีแฟนแล้วนะคะ ได้ปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ ลองเอาไปสังเกตดูนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมมาแล้วค่ะ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ 20 กรกฎาคมมาแล้วนะคะ คู่ครองให้การช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยได้มากกว่าที่ผ่านมาค่ะ ทั้งทางด้านการงานการเงินได้ดีอยู่นะคะ แต่มีเรื่องจุกจิกกัดจิกบ่นกันบ้างนะคะ ประสาลิ้นกับฟันค่ะ คู่ครองนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้ชาวตุลได้เป็นอย่างดีอยู่ค่ะ ความรักโดยรวมยังถือว่าดีอยู่นะคะ ตัดปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆไปค่ะ ขอให้ระมัดระวังช่วงปลายเดือนนะคะ จะมีเรื่องจุกจิกใจกันบ้างค่ะ นิดๆหน่อยๆค่ะ 20 ปลายเดือนเป็นต้นไปแล้วนะคะ คู่ครองดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะ อารมณ์ตัวเองควบคุมให้ดีนะคะ เพราะยังไงก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ค่ะ ประคับประคองไปให้ได้นะคะ กันยายนจะดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ มาดูด้านสุขภาพกันนะคะ ปักแรกเดือนเรื่องสุขภาพไม่น่าห่วงอะไรค่ะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ อึดลุยงานได้ดี ได้สบายอยู่นะคะ มีแต่เรื่องจิตใจค่ะ อารมณ์ เห็นอะไรก็ไม่เข้าตาค่ะ พานให้หงุดหงิดไปแบบง่ายๆค่ะ ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ ช่วงปักหลังเดือนต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงค่ะ ทนุถนอมร่างกายตัวเองบ้างนะคะ เดี๋ยวไม่สบายได้แบบง่ายๆค่ะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะ สรุปประเด็นนะคะ ชาวตุลคะ สิงหาคมนี้เป็นเดือนแห่งการลุยงานค่ะ วางแผนการแก้ไขปัญหา อะไรที่ไม่ดีแก้ไขจัดการให้ดีค่ะ จะได้พัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ อนาคตดีขึ้น ขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นลุยค่ะ สร้างรากฐานที่ดีและมั่นคงนะคะ แนะนำนิดนึงนะคะ พยายามทำบุญให้มากค่ะ ให้คนที่เขาด้อยโอกาสนะคะ บุญจะช่วยหนุนนำส่งเสริมนะคะ ให้การงานเจริญรุ่งเรือง เงินไม่ติดไม่ขัดค่ะ ความรักราบรื่นได้แบบง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีตุลที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้แดงเข้มนะคะ จะไปไหนมาไหนปิดแมสด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ เวลารับประทานอาหารล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ ยิ่งใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนยิ่งห่วงมากๆเลยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ